โอเคทีนี้กลับมามันก็มีเรื่องน่ารักน่ารักของหลุยส์เอนริเก้
อืม
จบเกมเนี่ยเขาก็ไปเอาเสื้อถ้าใครเห็นเนาะในการถ่ายทอดสดไปเอาเสื้อจากอัฒจันทร์น่าจะเป็นญาติๆเขาแหละส่งลงมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อเป็นรูปการ์ตูนตัวเขากับซาน่า
ครับ อือฮึ อืม อืมลูกสาวที่เสียชีวิต
ลูกสาวเขาที่เสียชีวิตไปในปี สองพันสิบเก้าด้วยอาการป่วยมะเร็ง
ครับ
มะเร็งกระดูกมะเร็ง
กระดูก
ครับ
กระดูก
เนาะแล้วก็มันจะเป็นภาพที่ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า ที่เบอร์ลิน
อืม
อือฮึ
ที่ซาน่าเนี่ยเอาธงบาซ่าไปปักที่
อืม
กลาง
จุดเขี่ยบอลกลางสนามแล้วก็เป็นภาพประทับใจ
ใช่
อืม
ทีมงานนักข่าวแล้วก็ถามว่าคุณแบบ
ไม่อุลอุลต้าเบเชก็ทำแบนเนอร์ใหญ่มาก
รู้สึก อ่าทำแบนเนอร์มาเป็นทีโฟที่แบบว่าเป็นรูปใหญ่ๆเลย
อือฮึ
อืมก็เขาก็บอกว่า เขาเนี่ยทำฟุตบอลทุกวันเนี่ยไม่ใช่ว่าชนะแล้วจะนึกถึงลูกคือแค่แพ้อะไรก็แล้วแต่ลูกอยู่กับเขาทุกช่วงเวลา
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็หวังว่าความสำเร็จเนี้ยจะทำให้ลูกได้ฉลองอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งโอ้โหแบบ
อืม
ปีปีสอง
กินใจมากนะ
ความซึ้งความซึ้ง
ปีสอง ใช่ปีสองพันสิบห้าเนี่ย
กินใจมาก
อืม
ลูกอยู่เป็นตัวเป็นๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ปีสองพันตอนเนี้ยสองพันยี่สิบห้า
จ้ะ
ลูกอยู่ในใจ
นี่โอ้โหย้ายจากชีวิตจริงไปอยู่ในความทรงจำเรียบร้อย
อืม อืม
เออก็ถือว่าเป็นหนึ่งโค้ชที่เคยเป๋ไปเลยนะพี่จอมพี่แจ็คกี้
ผู้ผู้ช่วยก็เมียตายนะ
ใช่ใช่ลาลาเฟลปอลแล้วก็เมียเสียชีวิตจากการป่วยเมื่อหกเดือน
ผู้ช่วยก็เมียเขาเออเมียตาย เมื่อเออเมื่อไม่นานมานี้เองแกก็ยืนร้องไห้อยู่
ใช่ใช่ใช่ อืม
กล้องก็จับไปพอดี
อืม
ว่า
เป๋กับทีมชาติแค่นั้นแหละ
ใช่ยุคนั้นแกแบบแกยอมรับแล้วแกขอเบรกงานนะทั้งที่เอริเก้เป็นคนที่บ้างานมากนะ
เมื่อตอนนั้นคือก็มีเรื่องนี่แหละเรื่องลูกนี่แหละเขา
ใช่ก็เรื่องลูกสาวต้องไปรักษาตัวไง
แต่จริงๆตอนทีมชาติก็ทำบอลดีนะ
ใช่
อืม
โหครองบอลไม่มีใครเจอ
ใช่ใช่
อืมอืม
บอลเลยนะ
อืม
เพียงแต่ยิงไม่ได้
ยิงไม่ได้กันนะเด็กเหมือนเล่นลิงชิบอลสนามใหญ่
เออ
คือเหมือนตอนนั้นตัวองค์ประกอบมันยังไม่เหมือนชุดล่าสุดที่ได้
อ่าใช่มันไม่ครบมันไม่ครบ
ใช่
แชมป์อ่ะใช่ไหม